โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆชาววัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านเซียกโตครับก่อน พี่ก็อยู่กับร้านเซียกโตนะวันนี้พี่มีโค้ดนะครับผมมาแจก2โค้ดนะทุกคนก็จะเป็นโค้ดนี้โค้ดแรกนะทุกคน แล้วก็จะมีตรงนี้อีกหนึ่งโค้ดนะครับผม ใครอยากได้เดี๋ยวขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะครับน้องๆใส่ไปเลยครับทุกคน โอเคสำเร็จอยู่นะครับทุกคนนี่พี่ก็ได้เท่านี้เลยนะครับน้องๆ น้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยนะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะทุกคนพี่จะมาจัดเป็นร้านค้าสุด rare นะครับทุกคนวันนี้จะเป็นของ rare นะครับผม เอ้ยไม่เอาดีกว่าครับทุกคนเดี๋ยววันนี้จะมาจัดเป็นร้านค้าสุดคุ้มนะครับทุกคนก็จะเป็นสายนักแข่งนะเดี๋ยวพี่จะจัดเป็นสายนักแข่งเลยแล้วกันนะทุกคนนี่เป็นไงจัดไป นี่ครับทุกคนเสียมเล่นครับทุกคน เฮ้ยครับทุกคนก็เรียบร้อยนะทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวกันดีกว่านะทุกคน ว่ามันจะตึงแล้วแค่ไหนแล้วก็จะมีอะไรบ้างนะทุกคนไปดูกันครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในไอดีเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็จะเป็นนี่ครับทุกคนสายนักแข่งนะทุกคนหัวจะเป็นหัวแมงสาบนะครับทุกคนมีหนวดขาวนะครับผม ถือที่ถือเป็นจะเป็นปืนอะไรจำชื่อปืนไม่ได้นะทุกคน นะครับผมแล้วก็จะมีเสื้อนักแข่งกางเกงนักแข่งนะครับทุกคนแล้วก็จะมีปืนอาร์เลเวล7 2กระบอกนะครับผมเป็นซองควง อัพเลเวล7นะครับทุกคนแล้วก็ จะมีเป็นซองยาวอัพเลเวล7อีกหนึ่งกระบอกนะทุกคนเป็นซองปลาดุกนะครับทุกคน หรือซองแมง หรือซอง มังกรเขียวนะครับทุกคน นะครับทุกคนหลายๆคนก็เรียกประมาณนี้นะทุกคน ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้พี่ด้วยแล้วกันนะทุกคน นี่มีท่านี้ด้วยนะทุกคน โอเคท่าขี่ม้าตึ๊บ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  นี่ฮะแล้วก็เป็นท่านั่งนะครับ อันนี้ก็เป็นท่านั่งบัลลังก์เหมือนกันนะครับก็ตามนั้นนะทุกคนโอเคเดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะครับสำหรับพิกัดอยู่ใต้คอมเมนต์ใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับโอเคครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้บ๊ายบายครับผม